ตอนนี้เราอยู่ที่มนสิการ Manasikarn มนการ
อ่านว่า
นมัสการไม่มนส Manasikarn ต่างหากถูกต้องนี่และนี่คือหอมนสิการ
สรุปอ่านว่าอะไรมนสิการเหรอ
Manasikarn หอ
เออ
หาหาเนี่ยนะพี่ อ๋อมนะ อ๋อ พี่พูดซะผมดูโง่เลย <laughs> สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark พาคุณมาเที่ยวหอมนสิการนะครับนี่ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยนะครับหอมนสิการแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์รวมนะครับของการปกป้องพุทธศาสนานะครับภายใต้ผลงานสร้างสรรค์ของอาจารย์อัชราวดีนะครับวงศ์สกลซึ่งแน่นอนว่าที่แห่งนี้ถ้าใครได้มาแล้วคุณจะรักและชอบมากๆเลยครับไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง
อาคารแบบนี้ครับเราจะแบ่งเป็นสามส่วนครับในส่วนแรกโถงขาเข้านะครับจะเป็นพุทธกาลส่วนที่สองโถงขาออกครับผมด้านนี้ครับพอเราเดินย้อนขึ้นไปขาออกก็จะเป็นในส่วนของปัจจุบันกาล
ครับ อืม อ๋อ ครับคือตอนนี้เราอยู่นี่
ครับ ตอนนี้เราอยู่อาคารนี้
อ๋ออยู่นี่
อาคารนี้เพื่อที่เราจะใช่แล้วเราก็ซื้อตั๋วตรงนี้เราก็สามารถเดินไปตรงนี้ได้ใช่ครับ
ครับ อ่าเราออกมานี่ แล้วเข้านี่
เข้านี่แล้วก็จะมีฟังคำบรรยายจากเจ้าหน้าที่ด้านหน้าก่อน
เยี่ยมเลยครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นครับพอเราเข้าไปเราก็จะไปเจอหอกราบด้านในสุดซึ่งหอกราบครับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสิบแปดพระองค์ถัดมาเป็นพระบรมโลกนาถฐานหน้าตักสามสิบนิ้วแปะด้วยทองคำบริสุทธิ์ซึ่งมีมวลสารจริงจากกุสินาราครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นภาพปักพระบรมโลกนาถอยู่ในนี้ครับ
ดีเลย ครับ อืม อืม ผมพูดไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
ใช่
<laughs> ต้องไปดูของจริงเท่านั้น
ต้องไปดูของจริงเท่านั้น
นี่ต้องไปดูของจริงเท่านั้น
ใช่อยากจะบอกว่าข้างในมีความสวยสดงดงามมากจริงๆครับผม
นี่โอ้โหต้องไปดูละ
ใช่อ่าอยากจะบอกว่าในส่วนของโถงขาเข้าเราจะงดการถ่ายภาพเนื่องจากว่าเป็นภาพมีหนึ่งเดียวในโลกซึ่งอยาก้สงวนสิทธิ์ให้ท่านอื่นได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ได้ได้ได้ โอ ดีครับครับเพราะงั้นผมก็อัดไม่ได้เพราะงั้นผมจะเล่าให้ฟังแทนแล้วกันนะครับแนะนำให้มาเองนะครับ <laughs> อิจฉาแล้วสิ ครับโอเคขอบคุณครับเนื่องจากมีบางจุดนะครับที่โมมาร์กเนี่ยไม่สามารถจะถ่ายภาพได้เพราะงั้นขออนุญาตเล่าเป็นความรู้สึกให้ก็แล้วกันนะครับ ภายในอาคารหลังนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นภาพวาดนะครับที่เป็นประวัติของพระพุทธศาสนานะครับหรือสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในการบรรลุนะครับซึ่งเวลาเราดูเรารู้สึกเลยว่าโหมันสุดยอดจริงๆนะครับอันนี้ไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูดได้จึงอยากให้มาดูเองพอเราทะลุมาถึงตรงจุดนี้เสร็จปั๊บจะเป็นส่วนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับเพราะว่ามีภาพปักนะครับที่อยู่ด้านขวามือใช้เวลาในการปักแปดเดือนนะครับและตรงจุดนี้เป็นส่วนที่เราจะใช้ในการกราบนะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจอันนึงจุดหนึ่งก็คือตอนย้อนกลับมาครับจะเป็นคติสอนใหญ่ที่หลายๆคนถ้าเดินผ่านจนจบและดูทุกความหมาย Mua Mark บอกเลยครับว่ามีน้ำตาซึมเหมือน Mua Mark แน่นอนครับอันนี้ไม่ได้โม้เลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนาของเรานะครับหรือให้รู้ความเป็นมาของสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมไปถึงในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นภายในต่างประเทศนะครับรวมไปถึงว่าทำไมเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นต้องปกป้องศาสนาของเรานะครับพอ Mua Mark ดูจบปุ๊บ Mua Mark บอกเลยนะครับว่า Mua Mark มีความเข้าใจ สูงมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของสิ่งที่ชาวต่างชาตินั้นไม่รู้ครับ เพราะงั้นคนที่มาณที่แห่งนี้โมมาร์กแนะนำนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสมาคุณมาดูสักรอบหนึ่งครับ และคุณได้ศึกษาทั้งหมดจริงๆ ทุกคนจะรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรครับ ขณะนี้เรากำลังเดินไปอีกอาคารหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเอ่อของ สถานที่แห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดเป็น ศูนย์รวมนะครับ คนปกป้องพระพุทธศาสนาขึ้นมาเนี่ยเกิดจากเริ่มต้นที่อาจารย์อัชรวดีวงศ์สกลนะครับได้มีการเดินทางไปที่ต่างประเทศนะครับ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่เป็นประเทศไหนนะครับ ถ้าอยากฟังรายละเอียดจริงๆก็แนะนำให้เดินมาฟังกับทางเจ้าหน้าที่เองดีๆกว่านะครับ ก็คือเห็นในเรื่องของเอ่อชาวต่างชาตินะครับเอ่อมีความนะครับชอบในพระพุทธศาสนาของเราแต่นำความชอบนั้นไปใช้ในสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เกิดในเรื่องของการ ความรู้สึกของเจ็บปวดนะครับ เราใช้ว่าความเจ็บปวดแล้วกันนะครับ ของอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลเนี่ยในการมองถึงพระพุทธศาสนาของเราว่าจริงๆแล้วชาวต่างชาติเนี่ยเราไม่ได้ไปโกรธเขานะครับ แต่เพราะเขาไม่รู้ ดังนั้นการปกป้องพุทธศาสนาหรือการสื่อสารให้ชาวต่างชาติได้รับรู้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากครับ ซึ่งโมมาร์กเนี่ยไม่ขอเล่า detail รายละเอียดนะครับ แต่อยากให้ทุกคนที่มีโอกาสได้มาเนี่ยมาฟังจากต้นกำเนิดและสาเหตุด้วยตัวเองนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับมีจุดหนึ่งในการเข้าไปชมวิดีทัศน์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์นะครับจะทำให้เราสามารถรู้ตั้งแต่ต้นจุดเริ่มต้นนะครับของการเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างที่นี่ปกป้องพุทธศาสนาที่นี่ และรวมไปถึงการรู้สึกที่เราจะต้องเป็นในฐานะชาวพุทธคนหนึ่งอ่ะต้องออกมาสื่อสารให้โลกรู้ครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นสถานที่ในการเอ่อการทำความเคารพนะครับในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นองค์ลักษณะ ประทับหรือยืนอยู่นั่นเองครับขออนุญาตนะถ้าโมมาร์กใช้คำพูดผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับส่วนด้านข้างนี้นะครับจะเป็นต้นโพจากอินเดียโดยตรงเลยนะครับที่มาปลูกณที่แห่งนี้นะครับจะเห็นว่าต้นสวยมากนะครับหาดูได้ยากมากๆนะครับแล้วก็มีอายุยาวนานแล้วด้วยนะครับเพราะงั้นยังมีอะไรเยอะแยะมากมายที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับมัวมาร์กเนี่ยไม่ขอเป็นคนพูดดีกว่าครับเพราะว่าพูดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสได้มาเลยเดี๋ยวความรู้สึกมันจะไม่เต็มที่นะครับแนะนำให้มาด้วยตัวเองมาลองปฏิบัติธรรมที่นี่ใช้เวลาสักนิดนึงครับมาลองฟัง detail มาลองฟังประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามาฟังรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นในแบบฉบับที่เราในฐานะคนไทยบางคนยังไม่รู้เลยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ฟังเราจะเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นและมีความรู้สึกรักในพระพุทธศาสนาของเรามากยิ่งขึ้นครับ
โมมาบอกเลยนะครับว่าใครไม่มาโคตรพลาดเลย ตอนแรกโมมาคิดว่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ที่ไหนได้ความประทับใจนี้บอกเลยครับว่าต้องบอกต่อเท่านั้นเลยครับ และอย่าลืมพบกันในคลิปถัดๆไปครับและอย่าลืมแวะมาด้วยนะครับที่หอมนสิการครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม
อ่านว่าอะไร
ไม่ หอ manasikarn อันนี้เราถูกต้องแล้วนะครับ อย่าลืม search กันมานะครับผม แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ พูดผิดตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ โคตรอายเลยครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับสถานที่ดีๆณที่แห่งนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาอย่าลืมแวะมากันนะครับ แล้วคุณจะประทับใจในฐานะเราเป็นชาวพุทธคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ และทางหอมนสิการนะครับ ที่ดูแลและปกป้องคุ้มครองพระศาสนาของเรานะครับ และทำให้ศาสนาของเราเนี่ยมีความเข้าใจไปถึงระดับโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ